ไม่มีอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แม้วันนี้มาเสียงเหน่อเลยทีเดียวก็ตอนนี้นะคะ Astroneer ของ Jubjang เนี่ยก็มาถึง part ที่ 3 แล้ว ตอนนี้เราได้รถแล้ว เย้ จะได้ขับรถแล้วนะคะ จะไปแว้นกันมันขนาดไหน เชิญรับชมได้เลยค่ะ นั่งแบบ2คนได้ปะ
แต่มันต้องสร้างไอ้คันหนึ่งก่อนไง ไปหามาดิ
แล้วมันสร้าง2คนไม่ได้เหรอ
พอ
เนี่ยอะลองนั่งดิ เร็ว
นั่งได้อยู่แต่มันต้องรถ มึงเห็นไอ้แถบข้างๆไหม
ข้างๆไหนอะเห็น
เออเอาไป
เอ้า
กูถือ มึงจะดิ้นทำไมเนี่ย
<laughs> พี่
ลงมาก่อน เฮ้ยกูขับเองก็ได้
ใครขับอะ <laughs> แล้วถ้าพลังงานหมดทำไงอะ
เราก็กลับบ้านไม่ได้ไงแค่นั้นแหละ
พี่ผ่านงั้นมึงกลับบ้านอะไรเนี่ยกูขี้เกียจมึงเดินมาเอารถพี่เอ
อ๋อนี่ไงเจอละ
อุ้ยตรงนั้นมีของ ตรงนั้นมีของอะเห็นป้าข้างบนอะ
ไหนวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง น่าจะเป็นของชนิดพิเศษนะ หลุดแล้วได้อะไรวะโอ้โหพี่เอ
ใช่เหรอ
มันเป็นแร่เรซินเว้ย
อะไร
ข้างบนเนี่ย จะขับถึงไหมอะ
ไป ฮึบ้าน
ขับดิ
ทำไมขับไม่ไปวะ เนาะต้องมึงขับมั้งอันนั้นน่าจะด้านหน้า
<laughs>
เจ๊งเห็นไหม
แม่ง <laughs> แม่งหา
เดี๋ยวแม่งก็หยุดแค่นี้
<laughs> ไปด้วยเด
ใจเย็นๆเด็ เห็นไหมแล้วต่อเชื่อมขบวนใจเย็นๆวิ่งเพิ่งขับ
ยังขับไม่ได้
เออ
ไป
เออ้
เย วู้ฮู้ ก็ไปสุดแสงสวย <laughs> ข้างหลังมันปีกกระพือด้วยอ่ะพี่เอเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรมันปิววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เอ อะไรมันปิววะสีเหลืองๆนั่นน่ะ
รู้
<laughs> มึงไม่มีการหยุดมองเลยอะ
เออสนใจ
<laughs> โอ้ไม่ได้อุ้ย <laughs> พี่เอกูตกรถ
อ้าว
พี่เอรอกูด้วย
ลาก่อนแจงพี่ใจไม่ลืมแจงเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไร
<laughs>
มึงทำอะไรจะปล่อยกูทิ้งไว้
กูไป บ้านนี้มีอะไร
เฮ้ย
ลองขุดดิลองขุดดิ
สร้าง การ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชัตเตอร์แบตชัตเตอร์แบต
ไป เอาไอ้นี่ไปวิจัยอ๋อมันไปวิจัย
ได้อะไรอ่ะ ขอ item ใหม่ๆได้ไหม
ได้แหละ
เครน
เอ้ยพายุทราย
มาอีกแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว กูตาย กูตาย <laughs> กูปักสายอากาศมั่วหมดแล้วเนี่ยพี่เอ กูจะตายไหมเนี่ย กูเอารถมารับกูหน่อยช่วยด้วย มาทางไหนวะ จากทางไหนวะ
มาก่อนแจงพี่จะไม่ลืมแจงเลย
โอ้ โอ้โหหิน อุ้ยพี่เอ กูตายโอ้โห กูตายเลย
โอเค เวฟ
ต้องไปเก็บแร่ตรงนู้นอีกเพียบเลย อันนี้ไม่ต้องใส่รถหรอก จะใส่ที่ขับทำไม
มันต้องไปต่อข้างหลังไง
อ๋อ
อ้าวแบตมันหมดว่ะแป๊บหนึ่งนะเอา solar panel มาแปะอันนี้ดิ
อืม
โอ เค ต่อกระบวน
พร้อม
แม่ เดี๋ยวนะ ย้ายนี่ไปอันนี้ อันนี้ไปอันนี้ โอเคเราน่าจะพร้อมละไปที่เดิมก่อน
ลุย
ว่า
อ๋อ
ไปทางไหนวะ <laughs> แต่มันโอ้ย
เอ้ย
เอ
<laughs>
อ แต่เมื่อกี้มันต้องไปทางไหนนู่น ทำไมรถมันเร่งความเร็วไม่ได้หรือไง
มึงขับให้มันดีๆดิเอ แต่ถ้ามีรถอยู่ที่ไหน ถ้ามีพลังงานอยู่แม้แต่นิดเดียวมันก็ยังอยู่ได้ใช่ปะ
ใช่
มีอากาศหายใจ แต่ถ้าพลังงานที่รถมันหมดอ่ะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อาจจะตายหายกันเท่านี้นี่แหละ ชนรถกูซะกระเด็นเลย
ไป
ก่อนนะแถวแถวนี้ไอ้ต้นนี้มันน่าจะมีอะไรข้างใต้ปะวะ อ้อไอ้แท่ง
เออนั่นน่ะดิ
เบรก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 
ลองขุดดิ
มันมีทางนี้ใช่ไหม อืมอ๋อใช่ อันนี้ออก
นี่ไง
เนี่ย
ก้อนเบ้อเริ่มเลย
เราเต็มแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
เออ หรือจะเอามึงจะเอา compound ใส่กระเป๋าไปแล้วก็เอา storage ทิ้งไว้นี่
มันเต็มแล้วอ่ะ
ก็รถไอเนี่ย
มันเช้านี่เอาของไปไว้ฐานก่อนก็ได้ปะ
มันมีรถแบบอีกแบบไงมันจะใหญ่กว่านี้
อ่ะคว่ำอีก
อ่า
ขับเป็นไหมเนี่ยพี่เอ
เอ้ย กูสอบใบขับขี่มาแล้ว ในฝัน เออว่ะกูต้องไปส่งตรงนู้นนี่ว่ะผิดแบบหนึ่งขับอ้อมแบบ
พี่เอ
อะไร
แล้วที่เก็บแร่เรามันไปไหนหมดอ่ะ
นี่เก็บแร่ก็โยนทิ้งไว้ที่นู่นไงแล้วเอาแร่เปล่าๆมา
เออ
วิจัยเลยวิจัย จุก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  ได้อะไรอ่ะ
ทรัค
โอ้ยพายุทราย
อีกแล้วเหรอ
แจงพี่จะไม่ลืมแจงเลย
ไอชั่ว ไอชั่ว ทำไมเป็นคนชั่วอย่างนี้วะพี่เอ แม่ง
<laughs>
นั่งสบายเลยสันขวาน
อ่า เอ้ยฉันปลอดภัยดีจริงๆเลย โอ้โหอะไรก็ไม่ระคายเคือง เอ๊ะ ในหลุมเป็นไงบ้างแจง
หินแม่งก็ตกลงมาในหลุมด้วย
ชีวิตดีดีเนาะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกบหลุมแล้วแป๊บ
<laughs> ฮะไปยังวะ
ไปไม่ไปไม่รู้อ่ะอยู่ในหลุมมาตอนเนี้ย สงบยัง
สงบแล้วมั้ง
เอ้าใครขุดวะ
มีแต่ควันอะ
นี่พี่เอขุดเหรอ
มีแต่ควันอะตอนเนี้ยเออ ไม่มีหินไอ้สงบแล้ว เมื่อกี้กูจะทำอะไรกูลืมเลย อ๋อ
เมื่อกี้พี่เอขุดแกงขึ้นมาเหรอ
ใช่ ว่าแต่เรายังสร้าง ทรัคไม่ได้อีกเหรอวะ อ๋อนี่ไงทรัค
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะ Jubjang ก็ได้รถมาขับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันดีกว่านะคะว่าเราจะทำอะไรอีกได้บ้าง รู้สึกว่ารอบนี้จะได้ของมาเยอะเลยทีเดียว รอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแมปสำรวจพื้นที่กันสำหรับวันนี้ Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ